หนึ่งสองสามฮึบนี่หนีฟาดฟาดได้นะฮะจับนี้อ่าเป็นการจับอย่างนี้นะครับผมซึ่งว่าเราสะบัดหรืออะไรเงี้ยเอาเอา เอาตายเลยเหรอ โอเคนี่ก็มาขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับในข่าวเกมใหม่ครับแล้วครับผมเจฮูนะครับนะก็จะเวลาสับเกม Minecraft เคสนี้แล้วกันใน Minecraft Mod ดันดาดันนั่นเองเออหลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากๆเลยนะครับผมรอตั้งนานกว่าซีซั่นสองจะมานะครับผมนะก็แป๊แต่ก็จะไปดูกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กับ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการที่ต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมก็ยังโอเคมาถ้าพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปดู mod นี้กันเลยดีกว่าผมไปไปกันเลยแค่ผมนะและนี่คือของที่เพิ่มเข้ามาใน mod นี้เองปึ๊บนี่ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าเป็น mod หนึ่งที่เจ๋งมากๆเลยนะติดสิบอันดับ mod อนิเมะของ CurseForge ด้วยเออก็เจ๋งนะฮะมาซึ่งอันดับแรกนะครับผมนะมันเริ่มจากกล่องแรกเลยก่อนนั่นก็คือพระอาวุธนั่นเองนะครับผมนะคือหยิบอันนี้มาก่อนไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่ามันมีอันเดียวนะครับผมนี่ก็คือไม้กระบองของคุณป้านั่นเองนะครับผมนี่ก็เอาไว้ฟาดได้นะฮะผมเออมันก็ต้องฟาดได้ดิถ้าฟาดไม่ได้จะเอาไปทำอะไรวะฮะโอเคผมนี่ก็มีประมาณเจ็ด damage นะก็ถือว่าแรงอยู่นะไหนก็ลองดิมานี่มานี่ไอหมูมาตีนี่ก็ได้อยู่นะครับผมนะโอเคมาแต่นี่ไม่ใช่ประเด็นนะครับผมนะต่อมานะเราดูอันนี้ดีกว่านี่ครับผมนะเวลาเราเกิดมาเนี่ยเราจะมีสมุดสองอันนี้มาให้เรานะครับผมซึ่งอันนึงเนี่ยจะเป็น tutorial นะครับผมส่วนอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นการเลือกสายตัวละครนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าผมขอกด tutorial ก่อนแล้วกันปึ๊บนี่มันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ mod ดันดันนะเพื่อเริ่มเนี่ยต้องเลือกตัวละครก่อนนะฮะแล้วก็การฆ่าม็อบเนี่ยทำให้ level up นะครับนะแล้วก็ไอ้พวกภูตผีปีศาจเนี่ยมันจะอยู่ในโซนเว้ยเออก็เหมือนในเรื่องเลยนะครับผมที่แบบว่ามันจะมีโซนของมันนะแล้วถ้าเราอยู่ในโซนนะเราก็จะโดนโจมตีไปด้วยนะครับนะซึ่งอ่าแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะอยู่ในเกิดใน biome ที่ต่างกันอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็โอเคมาเรามาเลือกสายเลยดีกว่าแม่โอเคเอาเป็นนี่ตอนนี้มีอยู่แค่โอคารุนกับโมโมะนะครับผมซึ่งเอาจริงนะถึงแม้ว่าโมโมะจะบอกว่า work in process แต่แค่นี้ก็เจ๋งละมาเอาผมขอเลือกโมโมะไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูนะว่ามันเจ๋งยังไงนะครับผมโอเคครับผมหมวดถัดไปดีกว่านั่นก็คือ ทาดาชุดนั่นเองนะครับผมนี่ก็มาครบเลยนะฮะทั้งโอคารุนแล้วก็โมโมอายาเซนเองโอเคเอาเป็นว่าขอลองใส่โอคารุนก่อนไหมปึ๊บนี่ เป็นไงอ้าวโอ้โหแล้วดู skin คือ skin ผมบังอะปึ๊บนี่โอ้โหคือตาไม่ตรงนะฮะแต่ว่าเออมันก็ดูแบบดูอ่าดูเด็กเนิร์ดจูแหละนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้นะครับสับโอคารุไหนขอดูอ่าโมโมหน่อยโมโมหน่อยปึ๊บนี่ชุดโมโมนะครับผมก็ก็น่ารักเลยนะ เออทำเป็นเล่นไปนะครับผมแล้วดูกระโปรง กระโปรงสั้นจังพี่นะฮะนี่ก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็มันมันก็มีแค่สองตัวละครหลักนั่นแหละนะฮะอย่างนี้แสดงว่า mod นี้มันก็เล่นในเซิร์ฟเวอร์ได้นะผมว่าคือถึงแม้ว่าตอนนี้มันยังไม่สมบูรณ์แต่ว่าเออในอนาคตเนี่ยมันน่าจะเล่นได้นะฮะมาเรามาดูพลังกันดีกว่านะครับผมเมื่อกี้เราดูอ่าที่ตัวละครไปแล้วนะฮะโอเคอันดับแรกผมขอเสกหนูทดลองมาก่อนแล้วกันมานี่พวกแกนี่แหละนะไปเดี๋ยวเจอกันปั๊บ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 นี่เกิดมาให้หมดเลยนะครับผมมาจะพาไปดูท่าพลังก่อนแล้วกันนะครับซึ่งเราสามารถกดเรียกพลังออกมาแบบนี้ปึ๊บนี่มันจะเป็นกงล้อของพลังแบบนี้เลยนะครับซึ่งอันนี้เป็นของโมโมใช่ไหมก็จะมีอยู่ประมาณสี่ท่านะครับผมนะมามาดูทีละอันเลยแล้วจากอันแรกอันแรกเป็น คืออันแรกมันเป็นซ่อม ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันใช้ยังไงเออเขาอาจจะยังทำไม่เสร็จหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับใครรู้บอกได้นะมาต่อมาอันที่สองนะครับเป็นหมัดนะมาเดี๋ยวผมลองกดดูนะหนึ่งสองสามปึ๊บตี อุ้ยดูดิโคตรโหดเลยเป็นหมัดมันจะเป็นหมัดพุ่งแบบนี้นี่ใช้พลังแบบคุณใส่ต่อยไปเลยนะครับผมดูดิ โคตรเฟี้ยวนะฮะนี่กระเจินกระจรเลยทีเดียวเชียวนะครับผมโอเคมาต่อมาท่าที่สามนะเป็นนี่เป็นการบล็อกนั่นเองนะครับผมอ้าวเอ้าหิวเฉยปึ๊บนี่มันจะเป็นการบล็อกแบบนี้เลยนะครับผมนะก็น่าจะบล็อก damage ได้นะดูดิแล้วถ้าผมชอบแบบโมเดลมันน่ะโมเดลมันเท่ดีนะครับวันนี้โหเหมือนแบบเอามือมาบังแบบนี้เลยนะฮะนี่เป็นไงโคตรเจ๋งโอเคมาต่อมานะครับสุดท้ายนะอันนี้เป็นการจับนะฮะไปดูกันหนึ่งสองสามฮึบนี่มันจะเป็นมือตบมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็แบบสามารถหนีฟาดฟาดได้นะฮะฟาดได้ก็คือเหมือนว่าเป็นการมันจะเป็นการจับเว้ยขอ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 ลองจับหน่อยจับนี้อ่ามันเป็นการจับแบบนี้นะครับผมซึ่งอ่าถ้าเกิดว่าเราสะบัดหรืออะไรเงี้ยเอาเอา เอาตายเลยเหรอโอเคมาลองใหม่แล้วนี่ไม่ตายเลยเหรอไม่เอาเอาตายเลยวะอุ้ยโหดเหมือนกันนะเนี่ยดูดิโคตรโกงอ่ะเนี่ยผมเดินวิ่งไปทางไหนผมจับเออสวัสดีพี่สวัสดีพี่มานี่หน่อยมานี่นี่แล้วก็ฟาดไปนะหรือว่าเราจะเอาขึ้นไปแล้วปล่อยอย่างนี้ ก็ได้เหมือนกันโอ้โหโคตรเท่อะแล้วก็เล่นมานี่ขอลองจับหน่อยปะจูบนี่เป็นไงไม่จะตายเลยไหมไม่ตายหรอกคือมันน่าจะโดน damage นิดหน่อยเฮ้ยไม่โดนว่ะแล้วเกมไม่โดนนะไม่โดนไม่โดนหรอกฟาดฟาดนี่ฟาดฟาดไปโหดแท้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับอ่าท่าพลังของโมโมนั่นเองนะฮะแล้วก็นอกจากการที่เราจะกดเป็นวงล้อมาแบบนี้เนี่ยเราสามารถตั้งค่า Quick Skill ได้แบบนี้เลยนะครับนี่สมมุติว่าผมอ่าตั้งสองเป็นตัว X อย่างเงี้ยถ้าผมกด X ปุ๊บ นี่มันก็จะเป็นการต่อยเอ้าเอ้าแล้วผมต่อยกล่องตัวเองทำไมเออใช่มันนะครับมันก็จะเป็นการต่อยไปแบบนี้เลยครับนี่โอ้โหแรงมันแรงอยู่นะเนี่ยตู้มนี่โอ้โหแรงอยู่นะครับผมก็โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับอาท่าของโมโมะนะฮะไปไปต่ออีกท่าหนึ่งแล้วกันนะครับผมของโอคารุนนะเดี๋ยวผมต้องใส่สมุดมาใหม่ก่อนนะแล้วกดโอคารุนปุ๊บนี่มาแล้วนะครับผมนี่นี่ก็จะมีท่าประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าก็เยอะอยู่นะเออทำเล่นไปนะฮะเริ่มจากอันแรกเลยเป็นการแปลงร่างเว้ยปุ๊บนี่แปลงร่างเป็นใจแกเทอร์โบนั่นเองนะครับผมนะก็จะได้ buff ขึ้นมานิดนึงเวลาวิ่งเออมันจะวิ่งเร็วอ่ะเนี่ยมานอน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 อะไรอย่างงี้แล้วผมนี่เออโคตรเท่นะฮะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมต่อมาถ้าต่อมาเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวลองก่อนหนึ่งสองสามปุ๊บ เป็นการ warp เหรอ น่าจะเป็นการแบบ warp นะผมว่าเนี่ยเออนี่เป็นการแบบ warp teleport อ่ะนี่ไงเห็นไหมเป็นการ teleport อย่างนี้เลยนะครับผมโหเหมือนผีอะ เหมือนเหมือนผีจริงนะครับโคตรน่ากลัวนะอันนี้อาจจะอันนี้ warp ไปอยู่ข้างหลังอะไรอย่างนี้นะครับผมนะโอเคต่อมาที่สามอันนี้ อุ้ย อู้โคตรโกงเป็นการแบบกัดนะครับนะโอ้โหผมว่าตายอ่ะเอาจริงป่ะว่าตายหมดนะมาเดี๋ยวลองดูสิหนึ่งสองสามจูบนี่ อุ้ยมันไม่ถึงกับตายอ่ะแต่ว่าก็น่าจะแรงอยู่นะเนี่ยจูบเออใช้ได้ใช้ได้อยู่นะครับเรื่องต้องพุ่งกี่รอบเนี่ยกว่าจะตายนะฮะโอเคประมาณนี้นะครับผมแต่ท่าที่สองนะฮะมาประมาณท่าสุดท้ายนะครับท่าสุดท้ายเป็น อุ้ยโอ้โหเป็นพุ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าโอ้โหอันนี้มันพุ่งไกลเลยว่ะพุ่งโคตรไกลเลยนะเดี๋ยวขอใหม่ใหม่ขอลองรอบนึงนะจุ๊บนี่ ออกตัวอย่างไกลนะแล้วก็แรงเลยนะสองรอบวิเดเจอร์ตายก็น่าจะรอบละประมาณสิบกว่าอยู่นะครับผมนี่ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เช่นกันนะครับว่าโอคารุนนี้ก็สามารถนี่เป็นการแบบ quick skill ได้เลยนะถ้าเกิดว่าเราตั้งไว้อย่างนี้นี่เป็นไงอยู่ดีก็กด warp ข้างหลังปุ๊บแน่อะไรอย่างนี้นะครับผมโคตรเจ๋งนะก็โอเคประมาณนี้นะครับผมสับโอคารุนนะไปดูกันหมวดถัดไปเลยมามากันดูกันที่โหมดสุดท้ายของเราเลยดีกว่านะครับผมและนั่นก็คือทาดานี่โหมด monster เองนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูทุกตัวแล้วกันนะมาเอามาหมดเลยปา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 นะฮะโอเคก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลยนะครับผมจะถือว่าน้อยไหมก็ ก็ไม่ได้น้อยนะเออไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะครับผมว่ากำลังดีนะโอเคมาเริ่มจากตัวแรกเป็นอะไรเนี่ย Fat Wood Monster นี่เป็นอ๋อเป็นเอเลี่ยนเป็นเอเลี่ยนเอออันนี้ไม่ใช่ภูตผีนะอันนี้เป็นเอเลี่ยนนะครับผมนี่เอเลี่ยนที่แบบว่ามนุษย์หินนะเออนี่ครับผมนะก็ไม่ได้ทำดีอยู่นะครับเล่นไปเนี่ยโอเคต่อมานะครับต่อมาที่สองเป็นแมนทิสนะครับผมไหนดูสิปึ๊บ นี่แมนทิสมนุษย์กั้งโอ้สวัสดีคุณกั้งคุณกั้งถ้าผมจะโดนต่อยไปวะ อู้เจ็บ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  อู้คุณกั้งนะครับผมกั้งนี่เป็นคนดีมากเลยนะเนี่ยเออโอเคนะแต่ยังไม่ spoil แล้วกันนะเราดูซีซั่นสองนะนี่โอ้โหแล้วผมดูชอบแบบอาจออาจอมีการแบบโยกซ้ายโยกขวานี่มี step โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาด้วยนะคือยืนนิ่งๆไม่ได้เหรอพี่ฮะต้องแบบต้องมีโยกโคตรเฟี้ยวโอเคมาต่อนะครับต่อมาเป็นโอคารุนอ่าอันนี้เป็นโอคารุนเวอร์ชันแปลงร่างนะเดี๋ยวดูสิมันจะต่อยกับคุณกั้งไหมเนี่ยจึ๊บ นี่แปลงร่างอุ้ยต่อยด้วยอู้ดูอู้ดู skill อู้ดูดูมันสู้กันโอ้ let them fight นะวันนี้อือหือพลังของยายแก่เทอร์โบโคตรโหดอ่ะดูดิเออแปลงร่างแปลงร่างนี่เป็นไงโอ้โหต่อยอู้ต่อยโอ้คุณกั้งโอ้โหคุณกั้งตายเลยโอ้โหนะแม่งเจอพลังยายแก่เทอร์โบเข้าไปเรียบร้อยครับผมนะโคตรโกง นะครับผมนะนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะอู้โมเดลทำดีนะแบบผมว่าโมเดลแอนิเมชันทำดีมากนะมีขยับแว่นด้วยนะนี่เป็นไงคนหล่อคนเท่นะเฮ้ยต่อมาเป็นอายาเสะนะนี่คุณคุณยายคุณยายคุณยายเรานะครับนะเอ้ยจริงโมเดลมันก็คุ้นๆนะเขาน่าจะเป็นคนทำเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะวูดูอันนี้มีแบบแอนิเมชันแอนิเมชันโคตรเฟี้ยวดูข้าวบุหรี่ เออไม่ดีนะจ๊ะน้องๆหนูๆโอเคไปกันต่อนะต่อมาเป็นผีนักบัลเล่ปึ๊บนี่ โอ้โหก็เหมือนเดิมนะครับนะแต่ว่าอุ้ยมี skill มี skill เออรอบนี้มี skill อ่ะนี่มีแบบมีอัปดงอัปเดต skill มานะครับผมอ่ะจริงคือรอบรอบที่ผมเล่นก่อนนั้นน่ะมันเป็นแบบ feel แบบเวอร์ชัน beta เว้ยเออแต่อันนี้มันแบบของจริงแล้วไงก็เลยแบบค่อนข้างที่จะ full แล้วนะนี่อู้ดูแหลกเลยเลยนะ อุ้ยดูโคตรโหดเอาคุณป้าเอาคุณยายคุณยายเอาไปอยู่นะคุณยายตายเลย เฮ้ยพี่ก็โหดเกินนี่ครับโอเคต่อมานะนี่ผียายแก่เทอร์โบไหนดูซิมันจะสู้กันไหมเดี๋ยวนี้นะนี่ผียายแก่เทอร์โบมาแล้วฮัลโหล อุ้ยไม่สู้กันว่าแบบเป็นผีเหมือนกันนะครับผมนะเออรักกันอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ดูว่าเออถึงแม้ว่ายายจะเตี้ยนิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรได้อยู่นะครับผมโอเคต่อมาเป็น scorpion เหรออันนี้เป็นเป็นอ่าพวกเอเลี่ยนแล้วนะ นี่อันนี้เป็นแมงป่องนะครับผมนะเออแบบน่าจะเป็นเอเลี่ยนใช่แหละนะครับผมนะเออเป็นเป็นเป็นเอเลี่ยนละยายแก่สู้ได้ไหมยายแก่ก็ไม่สู้ด้วยเหรอฮะเอาเป็นโอคารุนแล้วกันโอคารุนจัดการหน่อยเฮ็ดหนีเออสู้กันนะ โอเคประมาณนี้ไปต่อนะต่อมาเป็นทาโร่อ่านี่น่าจะเป็นไอ้นั่นน่ะโอ้ไม่ใช่อุ้ยทาโร่เป็นโอ้คุณนักวิทยาศาสตร์นะผมลืมไปเลยเฮ้ยเฟี้ยวไปเดี๋ยวมันจะวิ่งไปไหนเนี่ยเอ้ยเฮ้ยดูดูมันวิ่งไปดูมันวิ่งดีมันจะวิ่งไปไหนเนี่ยขอดูหน้าหน่อยไม่ได้เหรอวะฮะคืออ่าเดี๋ยวผมค้างก่อนนี่เออไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องวิ่งนะฮะไหนขอดูหน่อยนี่โคตรเฟี้ยวนะครับนะคุณนักวิทยาศาสตร์นะครับผมนะตลกว่ะ ดูมันดิโอ้ดูมันวิ่งนะวิ่งอย่างไวเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้นะแล้วก็สุดท้ายนะครับผมสุดท้ายละพูดผีเหรอผี โอ้เป็นผีนะครับนะผี ก้ามปูนะเป็นปู นี่หูน่ากลัวนะเออแอบน่ากลัวอยู่เนี่ยทำไปเล่นไปมีหลายปากด้วยนะนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนะซึ่งเออผมว่าทำดีนะนะครับนะก็โอเคเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมสับหมดของม็อบนะแล้วจริงเสียดายนะคือพัฒนายังไม่ได้มีอัปเดตของซีซั่นสองมานะครับผมแหมแบบเอ่อพลังของเจ้าจิจิอะไรอย่างงี้ยังไม่มีนะครับนะก็เดี๋ยวมีโอกาสถ้าเกิดมีอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับนะเออคือแค่นี้ก็ค่อนข้างชอบแล้วนะครับผมนี้แต่ตัวแม่งเจ๋งจริงนะครับแล้วก็โอเคตอนนี้ผมก็จะไปซีขอตัวไปก่อนนะครับถ้าเกิดชอบใจกันลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่หน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบาย